นะคะแล้วก็อันนี้อันหนึ่ง
อ๋อแค่นี้
ใช่แค่นี้ค่ะ
ในห้องนี้ก็มีของ
วันนี้
ไม่ถ้ารวมกัน
ครอบครัวท่านผู้พัน
โหลดคนไม่อยู่
มาช่วย
จะเรียงว่า
ดูว่าจะขนย้ายไปที่จันทร์ยังไงนะครับท่านผู้ชม
หลายอันเลย แต่ว่าจะห่อแบบ
ปัญหา
เป็นกัลยาณมิตรท่านหนึ่งนะครับ
ไม่มีตังค์ มีตังค์แล้วก็ทีนี้การทำเรื่องของต้อง ถึงระดับ
จะเลือกออกอ่ะจะเลือกออกอันไหนที่เรา
แต่ก่อนนี่มีรับบริจาคเยอะเดี๋ยวนี้แบบเด็กมีห้องสมุดแต่ไม่มีใครเข้าไปใช้บริการก็เลยไม่ค่อย
ทีนี้ของจำเป็นที่จะต้องใช้ก็คือพวกความรู้ต่างๆความรู้ต่างๆอะไรบางอย่าง
ครับ
ใช่
บางอย่างเป็นพวกสมุดพวกอะไรนี่
ท่านผู้พันลงทุนเปิด มาวางแผนให้นะครับ ขอบคุณนะที่นี้
ตู้เย็นไม่ต้องไว้ก่อนเพราะแม่อยู่อีก จนสิ้นเดือนใช่ไหมคะ
ไม่อ่ะวันที่25เนี่ยก็กลับแล้ววันที่26ลูกเขา
แล้วแม่
ไปต่างจังหวัด
ไปยังไงคะกลับยังไง
ก็เรามานู่นเรามารถทัวร์นะ
ตู้เย็นไปก่อน
ตู้เย็นพัดลมอะไรอย่างเงี้ยต้องของใช้คือไปให้แม่เขาสร้างอยู่บ้านในหลังนึงอ่ะคือพร้อมไปถึงก็ได้เงินซื้อ
ครับ
แต่ก็ไม่รู้จะดีแค่ไหน
เราก็ได้เวลา
ดีค่ะ
แม่ดาว
เนี่ยไปซื้อวันนี้มาเนี่ย
ผู้พันนะครับมา ที่จะมาขน ให้เราเป็นกัลยาณมิตรที่ยิ่งใหญ่คนหนึ่งนะครับที่มาคอยขอความช่วยเหลือแล้ว
ไม่ได้ใส่บับเบิ้ล
ไม่เป็นไรค่ะ เอา เรื่องตายเนี่ยเดี๋ยวขนพวกนี้ไปหมดเลย
แม่ดาวกำลังควบคุม การขนย้าย
ใส่รถ ใส่รถ ที่
ซึ่งเป็นกอง ขนส่งจาก ทหารขนส่งนะครับท่านผู้ชม ช่วยกันนะครับ
อันนี้ลงไปด้วยค่ะ
เอาพ่อหลบนะพ่อหลบเลยพ่อออกมา
เราเด็กชั้น
พ่อออกมาเลย
คนละนี่
กล่องดีกว่ามั้ย
สีแนวอะไรบ้าง
หนูให้เขาใส่มาหนูเอาที่เขาใส่มาหนูกินทุกอย่าง
อยู่กันพร้อมหน้าครับท่านผู้ชม
ไอ้ยา
รวมกระทั่งตัวนี้ด้วย
โอ้ย
หลังจากที่ เก็บ
จะชอบ
ห้องพัก เรียบร้อย ลูกๆก็มาอยู่กันครบ ดูสิครับจากวันนั้นถึงวันนี้ เป็นอย่างนี้แหละครับมีความสุขนี่คือบ้านของเรา ต่อไปนี้ ที่พักแห่งนี้ก็จะเป็น
มันมีเรื่อง
ความในใจของเราต่อไปนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมตาหวัง
บ้านหลังนี้ก็จะ ไม่เป็นบ้านของเราอีกแล้ว
ครับ วันนี้ไม่ได้ขอบคุณ แม่ดาว เลยเนื่องจากว่า เจ้าปุ๋งเนี่ยครับ หายจากวงโคจรไป เพิ่งตามมาได้เนี่ยโอ้โหนั่งหน้าแป๋วแหลวอยู่ข้างหลังเนี่ย <laughs> อ้าว ก็คงจะต้องขอบคุณท้ายคลิปนี้สำหรับ แม่ดาวนะครับ และผู้พันตลอดจนน้องๆทหารที่มาช่วยขน ข้าวของสัมภาระไปที่จันทบุรี ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ